โฟน
หนูหันหน้ามาโฟน
ไม่กลัวเหรอ ไหนใครกลัว
ไม่กลัว
ไม่กลัว โอ้โห กลัวก็อย่ามองข้างล่างสิ ฮะ กลัวก็อย่ามองไปข้างล่างเลย
มองข้างล่างแล้วเสียว
ก็เสียว มองข้างล่างแล้วเสียว เสียวไหม ไป <laughs> ลูกสาว
อ่ะนั่งลง นั่งลง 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 นั่งไปนั่งข้างพี่นา
อย่าไปมองหนู
ไม่ต้องมองไปข้างล่างหนูนั่งข้างพี่นา
อย่าไปมองข้างล่าง ดูสิไหน เป็นยังไงอาการ
น้องโฟสกลัว
ไหนไม่เห็นอะไรน่ากลัวเลยเนี่ย
น้องโฟสกลัวแตก
ไหน
แต่น้องโฟสกลัว กลัวแตก
โฟกัสหันหน้ามา
แต่น้องโฟสกลัวสะพานแตก
ไหนโฟส
สะพานกระจกยาว
อันนะโฟส